ที่นี่นะคะเป็นสะพานแดงค่ะอยู่ในตำบลพันท้ายนรสิงห์นะคะ หรือว่าที่คนทั่วไปก็รู้จักกันว่าเป็นจุดชมโลมาค่ะ จะเห็นว่าสะพานแบบนี้นั้นทอดยาวไปประมาณ เจ็ดร้อย เมตรเลยนะคะ ถือว่าตอนนี้มีการปรับรูปแบบทาสีใหม่เป็นสีแดงค่ะ ก็เลยเรียกว่าสะพานแดงนะคะ โดยจุดนี้ค่ะก็ถือได้ว่าเป็นสะพานไม้ที่ทอดยาวเนี่ยขนานไปกับทางทะเลนะคะ ก็สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ได้นะคะสำหรับบรรยากาศแบบนี้ค่ะ ก็มีการก่อสร้างนะคะ ให้ดูมีความมั่นคงมากขึ้นค่ะสำหรับรากฐานของสะพานแห่งนี้นะคะ ตอนนี้ก็ให้ชมบรรยากาศกันท่ามกลางเสียงลมธรรมชาติไปก่อนสักครู่หนึ่งนะคะ จริงๆแล้วตรงช่วงที่นี่ค่ะเขาเรียกว่าเป็นจุดชมโลมาด้วย เพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะในช่วงประมาณเดือนพฤศจิกายน หรือว่าถึงเดือนมกราคมค่ะ เป็นช่วงของลมหนาวที่เข้าสู่อ่าวไทยนะคะ ก็ก็จะมีการพัดพาโลมาเนี่ยเข้ามามีคนบอกว่าเคยเห็นโลมาด้วยเช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าตอนนี้มีน้อยลงแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมีใครได้เห็นโลมาน่ามากนักค่ะ เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะคะสำหรับจังหวัดสมุทรสาครค่ะ ที่พามาให้ได้รับชมกันค่ะ